สวัสดีครับ เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะวันนี้มาที่ เอ่อปากน้ำวัดแขมหนูครับ ซึ่งก็เป็นปากน้ำนี่เนาะตรงนี้ นะครับ ก็อยู่ในเขตของจังหวัดจันทบุรีครับ ให้ดูบรรยากาศเนาะ จุดเด่นของที่นี่นะครับคงจะเป็นโบสถ์ครับผม ซึ่ง โบสถ์ เอ่อ เป็นสีขาวแล้วก็ ตกแต่งด้วยสีน้ำเงินนะครับผม ดูบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็ ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ ยกสูงขึ้นมาก็ทำให้ดูมีมิติ ไปอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นช่วงวันสงกรานต์ครับ ก็เลย มีการผูกเป็นงานบุญโน่นนี่นะครับ ทำให้บรรยากาศ ค่อนข้างสวยเลย อืม ก็เดินทางมาไม่ยากนะครับ แล้วก็ระหว่างทางค่อนข้างจะสวยเลย ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ แนะนำให้ลองแวะผ่านเข้ามาเนาะ ช่วงนี้ก็มีการบูรณะอยู่นะครับ ข้างในก็เหมือนจะมีการเขียนภาพสีผนังจิตรกรรมเนาะ โอเคครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากเท่านี้เนาะ รอบหน้าจะพาไปไหนนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีจ้า